G-View Advice ASRock King IT Network Xshot สวัสดีครับ เมนบอร์ดจากทาง MSI ใน Gaming Series เนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลาย segment แต่ว่าวันนี้เราอยู่กับ H270 Gaming M3 อย่างที่เห็นเลยนะฮะเมนบอร์ดตัวนี้ก็มากับ PCB สีดำ Heatsink เทาเข้ม แล้วก็ตัดด้วยลายเส้นสีแดงนะครับ เข้ากับการตกแต่งเคสทุกรูปแบบแน่นอน MSI H270 Gaming M3 ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ใช้ CPU Intel LGA 1151 แบบไม่มีรหัสลงท้ายตัว K ตรง Socket CPU จะล้อมรอบโดยภาคจ่ายไฟ TI ทั้งหมด 10 เฟส ถัดมาที่สล็อตแรมจะเห็นว่ามีทั้งหมด 4 ช่องมาตรฐานของบอร์ดยุคสมัยใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็น DDR4 บัสสูงสุดที่ 2,400 รองรับ Non-EC ที่ 64 GB ส่วนของ Expansion Slot ก็จะมีมาทั้งหมด 2 ช่องหลักๆสำหรับการใส่การ์ดจอนะฮะ โดยที่จะวิ่งแบบ X16 และ X4 ส่วนที่เหลือก็จะเป็น 3.0 แบบ X1 ครับ ทางด้าน M.2 ก็จะมีมาให้ 2 ช่องนะครับ โดยที่ช่องหนึ่งจะเป็นแบบ Turbo M.2 มีชิลคุมมาด้วยอย่างที่เห็นเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วการ support ของเขานะฮะ ก็จะ support ทั้ง SATA 6 Gigabit แล้วก็ PCI Express 3.0 หรือว่าพวก NVMe SSD นั่นเอง ถัดมาทางด้านพอร์ต SATA นะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 6 พอร์ต เพียงพอการใช้งานแน่นอนครับ สำหรับ I/O เริ่มจากฝั่งซ้ายสุดก็จะเห็นว่ามี PS2 USB 2.0 2 ช่อง ซึ่งตรงนี้ MSI เรียกว่า Gaming Device Port ถัดมาจะเห็นพอร์ต DVI พอร์ต USB 3.1 2 พอร์ต ซึ่งเป็น Type A และ Type C ขยับมามี 3.0 อีก 2 พอร์ต HDMI RJ45 LAN ใช้ชิปของ Killer E 2500 USB 3.0 อีก 2 พอร์ต และ Audio 7.1 ครับ ถ้าคุณใช้ CPU Intel ที่ไม่มีรหัสลงท้ายตัว K ไม่ต้องการใช้ NVIDIA SLI Technology บอร์ดตัวนี้เป็นคำตอบให้คุณได้นะครับ ด้วยที่ราคา 4,990 แต่คุณได้ M.2 2 ช่อง อย่างนี้คุณก็ใส่ storage แรงๆ ได้เลย ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท MSI ประเทศไทย ที่ได้ส่งเมนบอร์ดรุ่นนี้มาให้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ